จ้าทุกคนจ๋ามื้อนี้แม่ตู้กะ วันครอบครัวนะคะ ออกมากินข้าว ออกมากินข้าวนอกบ้านบัดนี้เข้าเจ้าสร้างถนนแหมทุกคนสร้างถนนบัดนี้ก็เลยก็เอารถเข้าไปในเมืองในหมู่บ้านนี่บ่ได้นะก็เลยต้องจอดรถยาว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  แล้วก็ย่างไปพะนะ โอ้ ไอ้เฮาก็บ่ฮู้ก่อนน่ะเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดถนนจังซี่นะ ก็เลยสิต้อง ย่าง ชีพจรลงทีนมากเลยทุกคน <laughs> ชีพจรลงทีน หน้าหนาวแล้วนะคะทุกคนหน้าหนาวแล้ว แต่ว่าแม่ตู้นี่ กากันมากเลยบ่ได้ใส่ถุงน่องย่างมันขาหล่นๆเลยเดี๋ยวให้เบิ่งคน ย่างมาหล่นๆเลยแบบนี้ <laughs> ย่างหล่นๆเลยฮ้อน เป็นหยังจ้าบ่เป็นหยังก็คือว่า มันไปได้ คือว่าแม่ตู้ฮ้อนนะทุกคน ด้วยไว้ท้องนะ ก็เลยสิต้อง ย่างเอาแบบนี้แหละ เดี๋ยวไปกินข้าวกันเพิ่นเฮ็ดถนนน่ะเพิ่นเฮ็ดถนนยาวเหยียดเลยนะ พู้นน่ะ ไปบ่ได้เลยอ่ะ ก็เลยต้อง ชีพจรลงทีนมากเลยทุกคน ย่างไป บ่เป็นหยังดอกเนาะออกกำลังเนาะ ตั้งแต่อยู่ในครัวกะย่างกะ ฮอดมิวนิกซุมื้อพุ่นละเพิ่นคันเว้าขึ้น เปลี่ยนบรรยากาศ เหลือต้นไม้ต้นเดียวนี่ พุ่นแมคโครจอดอยู่พุ่น ย่างไปทุกคนย่างไปออกกำลัง รอบหัวน้อยๆจังซี่น่าฮักดี <laughs> หัวน้อยๆ อื้อ เฮ็ดยาวเติบอยู่เด้อนี่ทุกคน เฮ็ดถนนนี่ แต่ว่าอากาศดีดี เสียอย่างเดียวมันเย็น เย็นก็พอไปไหวอยู่นะแม่ตู้ก็เลย เบิ่งรอบๆเบิ่งวิวรอบๆก่อนที่จะฮอดไอ้ร้านอาหาร อู้ถนน นี่ อยู่เทิงเขาน้อยๆจ้ะทุกคน ฮอดพุ่นก็สิกินสลัดจัก ถ้วยใหญ่ๆ เบิ่งวิวไปเนาะทุกคนเนาะ บ่ว่าแต่ประเทศใดดอกเนาะประเทศไทยหรือว่าประเทศเยอรมันเขาเจ้าก็สร้างนั่นสร้างนี่คือว่ามันพัฒนาขึ้นไปทุกมื้อจ้ะทุกคนพัฒนาขึ้นทุกมื้ออะ รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนเนาะ อีกพันปีนี่ แม่ตู้คิดว่าทุกคนสิเหาะได้เด้ด้วยอุปกรณ์อันใดก็แล้วแต่ ขนาดตอนนี้ก็ยังสิบินกันแล้ว ติดต่อฮอดกันสมัยก่อนนี่แฮ่งตาติดต่อกันยากเขียนจดหมายหากัน สมัยนี้ก็ส่งขอควายหากันแป๊บหนึ่งฮอดเลย ได้ยินเสียงน้องงัว นี่อยู่ในนี่ เบิ่งดูเขาเจ้าพังถนนแหม ได้ยินเสียงน้องงัวแว่แว่แว่อยู่ <laughs> โอ้บ่แม่น แบ่น้อยฮอดแล้ว จ้ะทุกคนคือเสียงดังมากเลย
So früh, so voll.
อยู่ใน อันนี้เสียงดัง
Vielleicht gehen die in die Kirche
มาดื่มสเปซซี่นะแม่ตุ
und dann hierher.
สั่งสลัดคือเก่าล่ะ เดี๋ยวสลัดก็มา เสียงดัง มานะคะทุกคน อันนี้ก็คือชามาสนะคะ ก็คือเอ่อมันหมูนะทุกคนมันหมู กินกับกินกับขนมปัง มาจ้ะทุกคนบัดนี้
Also wir machen bei uns, machen, halten wir das immer noch so, dass wir nur, ich sag jetzt mal, Suppen, so Vorspeisen, Salate und Desserts vom Buffet machen, aber hauptsächlich servieren
อาร์ตแม่ตู้มาแล้วทุกคน มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันบัดนี้
wir ein bisschen griechisch.
Und wow,
มาจ้ะทุกคนบัดนี้
Ich kenne auch den in der Waldstraße.
so viele Pommes frites.
Ja, ja. Ne? Ja, der ist eigentlich nicht schlecht, aber da finde ich immer, dass das ganze Fleisch ist überwürzt und das mag ich einfach nicht. Und wir sind vor, ich sag mal, vor einem Dreivierteljahr das erste Mal, da habe ich das nur gesehen. Das war im Bayerischen Hof ein neuer Grieche, ist leer. Erstmal der eine wesentlich kleinere Karte,
Das Essen kam eigentlich schnell, gell?
also wirklich kleinere Karte.
Bei so vielen Leuten.
Das ist das ja. Deswegen, das finde ich ja gerade erst interessant, das finde ich ja gut. Ne? Und, und da hast du, ich habe schon gemischte Teller gegessen, da konntest du wirklich merken, jedes Fleisch war was vernünftig gewürzt war.
Ach Gott.
Oder mein Kollege hat Fisch gegessen, Oktopus oder die anderen haben, da konntest du wirklich der Geschmack und Anrichteweise und ein Personal sowas von angenehm und freundlich. Also fand ich super toll. Also war, wenn jemand fragt nach einem guten Griechen, soll er immer fahren nach im Bayerischen Hof. Wieso im Bayerischen Hof? Das war damals
อิ่มแล้วจ้ะทุกคนกะสิไปกินกาแฟเนาะพ่อตู้เพิ่นสิไปกินกาแฟ
Ja.
แม่ตู้กะสิไปดื่มชาปะทุกคน แต่ว่ามื้อนี้ snow ลงแล้วทุกคนหิมะลงแล้ว แต่ก็ลงนิดๆหน่อยๆนะบ่ได้ลงหลายนะบ่ทันได้ค้างดอกทุก คน
Hier bin ich noch nie gefahren.
โอ้ยนั่งนี่มันคือเวียนหัวงองแงๆไป
Das fürchterlich.
ดื่มชากัน